Larimar นะครับหนังสือเล่มเล็กๆนะครับจักระที่เกี่ยวข้องคือจักระที่4กับ5นะครับก็ออกสีเขียวออกสีฟ้า Larimar มันจะมีทั้งโทนสีเขียวบ้างกับโทนสีฟ้าส่วนมาก เรานิยมโทนสีฟ้าแล้วก็ที่มีลายแบบเป็นเยอะๆนะครับ ด้านบำบัดรักษา Larimar จะช่วยสลายไอ้พวก congestion คืออาการบวมเลือดคั่งสิ่งที่อุดตันติดขัดในร่างกายเราเช่นพวกเสมหะ พวกเลือดคั่งถ้าเกิดว่าการไหลเวียนโลหิตของเราไม่ดี Larimar จะช่วยให้การไหลเวียนโลหิตของเราดีขึ้นนะครับ Help urinary tract infection ช่วยเรื่องการติดเชื้อ ในระบบปัสสาวะนะครับ ในท่อปัสสาวะของเรา ช่วยเรื่องการปวดศีรษะลดการปวดศีรษะ ช่วยลดอาการปวดประจำเดือนปวดศีรษะ Excellent for restoring stasis คือ in case of children illness คือเด็กๆมันจะชอบมีอาการอุจจาระตกค้างในท้องนะครับคือแบบถ่ายไม่สุดอะไรประมาณนี้นะครับจะตกค้างในท้อง Larimar จะช่วยเด็กเหล่านั้นได้ ด้วยวิธีการอะไรก็ตามแทนไปลองใช้ดูนะครับผมไม่เคยใช้นะครับ
ลาลิมาใส่กับ Moldavite จะเป็นยังไงคะที่เห็น
ห้ามใส่ Moldavite กับ Larimar พร้อมกันนะครับ เพราะ Larimar เนี่ยจะเป็นหินที่พลังนุ่มนวลที่สุดเรียกว่า ในบรรดาหินในโลกเนี่ยก็จะมี Larimar กับ scolecite กับอะไรบางอย่าง 3-4 ตัวที่พลังนุ่มนวลที่สุดในโลกแต่พลังงานเขาสูงเข้าใจไหมสูงแต่นุ่มนวลส่วน Moldavite เนี่ย จะเป็นพลังงานที่สูงแล้วก็จี๊ดจ๊าดนะครับคนละทางกันเพราะฉะนั้นถ้าใส่ด้วยกันนี่เขาจะตีกันอยู่ระยะหนึ่งประมาณสัก15นาทีปรับพลังงานกันอยู่แล้ว พลังงานของ Moldavite จะหายไปเลย <laughs> คือมันจะกลายเป็นพลังงานใหม่ผสานกันระหว่าง Moldavite กับ Larimar กลายเป็นพลังงานที่แบบเหมือนกับเข้าสู่ the void เข้าสู่จุดที่ไม่มีอะไรเลยความว่างเปล่าประมาณนั้นนะครับแต่ว่าพลังงานของความว่างเปล่าที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นพลังงานที่แตกต่างจากของ Moldavite แล้วก็จากของ Larimar ด้วยจะไม่เหมือนของทั้งสองตัวเพราะว่าเป็นพลังงานที่ประสานกันทั้งสองตัวผมก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันจะออกแนวไหนประมาณไหน แต่ว่าแค่เกรงว่าจะทำให้เรา พลังงานจี๊ดจ๊าดของ Moldavite ที่มันทำหน้าที่กระตุ้นเรากระชากเราเนี่ยหายไปนะครับให้ใส่คนละทีสรุปว่าอย่าไปใส่พร้อมกันแต่ ยังไม่มีตำราเล่มไหนห้ามอย่างนี้นะ ที่ผมพูดไปเนี่ยเพราะว่ามันมีผู้เชี่ยวชาญ หลายท่าน เคยทดลอง เอาพลังเอาหินมาใส่ด้วยกันแล้วก็จับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นระหว่างด้านพลังงานมาให้แล้วเมื่อหลายปีที่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยพูดตามที่เขาทดลองไว้นะครับแต่ว่าเขายังไม่ได้บอกว่าถ้าเกิดใส่ไปนานๆเนี่ยเมื่อพลังมันปรับเข้าหากันแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงแนวไหนอันนี้ยังไม่มีใครพูดถึงยังไม่มีใครทดลองไว้ ถ้าท่านใดที่เก่งเรื่องการรับพลังงานหินนะลองเอาไปทดลองหน่อยใครมีลาลิมาในมือใครมีโมดาไว้ในมือเอาไปทดลองใส่ด้วยกันสิแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับหรืออาจจะกำใส่ในมือข้างเดียวกันก็ได้ ใส่กำไลแขน ลาลิมาด้านขวามือสมมตินะแล้วก็กำโมดาไว้ไว้ในมือด้านขวาเหมือนกันแล้วก็ลองทำอะไรบางอย่างทำสมาธิหรือสักอย่างดูแล้วลองดูซิว่าพลังงานจะไปที่ไหนจากการไหนของเรานะครับ น่าสนใจมากนะครับลองทดสอบดูนะครับ ต่อไปนะ ด้านจิตใจนะครับลาลิมาจะช่วยให้เป็นหินที่ deeply nurture ก็คือ เป็นหินที่แบบช่วยปลอบประโลมช่วย หล่อเลี้ยงบำรุงได้อย่างลึกซึ้งมากๆนะครับอย่างที่ผมบอกว่าพลังงานมันแรงมากแต่มันก็นุ่มนวลมากๆแล้วก็ช่วย relieve emotional pain ช่วย เยียวยารักษาความเจ็บปวดทางด้านอารมณ์ของเราอกหักมาหรือถูกทำร้ายมาถูก ทรยศหักหลังมาหรืออะไรก็ตามแต่ประมาณนั้นนะครับถูกบูลลี่มา ทำให้ความโศกเศร้าเสียใจการสูญเสียการถูกปฏิเสธพวกเนี้ยดีขึ้น แล้วก็ใครที่ไม่กล้าตัดสินใจก็จะลาลิมาก็จะช่วยเคลียร์ตรงนั้นได้ด้วย Initiate healthy communication ทำให้เราติดต่อสื่อสารกับชาวบ้านชาวช่องเขาได้อย่างมีศักยภาพดีมากขึ้น Teach us to be more loving ทำให้เราเป็นคนที่ มีความรักเผื่อแผ่ความรักให้คนอื่นได้มากขึ้นนะครับด้านจิตวิญญาณ ลาลิมาจะช่วย invite release and surrender ทำให้เรา ปลดปล่อย ความอุดตันติดขัดทางด้านจิตวิญญาณของเราออกไปทำให้เรายอม ศิโรราบต่อจิตวิญญาณข้างในของเรานะครับ คือไม่ได้ใช้อีโก้นำทางเมื่อเช้ามีคนถามหา หินอะไรนะที่ทำให้อะไรนะ ลดกิเลสตัณหาลงใช่ไหมประมาณนั้นใช่ไหมเมื่อเช้าลาลิมาก็คือหนึ่งในนั้นนะครับจริงๆก็คือทุกๆแทบทุกตัวนั่นแหละที่จะช่วยเราเพราะว่าหินทำงานกับ ความคิดเจตจำนงแล้วก็จิตของเราแต่ว่า บางตัวเขาก็จะมีคุณสมบัติที่แบบช่วยลดอีโก้โดยตรงอยู่แล้วนะครับ หนึ่งในนั้นคือลาลิมา จริงๆผมมีจดไว้เยอะมากอันนี้ขอแทรกก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาแทรกจบลาลิมาก่อน แล้วก็ connect to current of unconditional love ลาลิมาจะช่วยเชื่อมต่อเราเข้ากับกระแสพลังงานแห่งความรักแบบไร้เงื่อนไขของจักรวาล ช่วย heal inner child คือช่วยบำบัดรักษาความเจ็บปวดของในวัยเด็กที่เราผ่านมาแล้วมันไม่โอเค เช่นถูกบูลลี่ในโรงเรียนหรือถูกอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่โอเคในวัยเด็กเราแล้วเราฝังจำมาตลอดจนถึงวัยผู้ใหญ่แล้วก็ปั้นแต่งชีวิตเราไปในทางที่ไม่ดี Deepen Meditation ลาลิมาจะช่วยให้เราเข้าสมาธิได้ลึกขึ้นนะครับ Invite Profound Stillness and Inner Peace ทำให้เราเข้าสู่ความสงบสุขเยือกเย็นได้ดีมากๆนะครับลาลิมา